ตอนที่ 84 ที่รักของฉัน เมื่อฟางเย่ปรากฏตัวแชทสดก็ระเบิดความคิดเห็น นั่นคือร่างที่หายวับไปฟางเย่เหรอ นี่เขาเอง ฟางเย่เรียกปิงว่านว่าอะไรนะ โอ้พระเจ้าที่รัก ชื่อน่ารักขนาดนี้ฉันทำไม่ได้ด้วยซ้ำแค่ได้ยินฟางเย่พูดว่าที่รักก็ทำให้ฉันกรีดร้องด้วยความตื่นเต้นฉันหยุดยิ้มไม่ได้เลย เสียงของฟางเย่มีเสน่ห์มากยิ่งกว่าตัวละครระดับ S ที่ฉันใช้จ่ายเงินจริงๆเลย เห็นได้ชัดว่าฟางเย่คงช่วยปิงว่านในครัวบ่อยครั้ง ใครจะคิดว่าฟางเย่ที่มักจะเข้มงวดและเผด็จการจะมีฝ่ายในบ้านเช่นนี้ ขณะที่ปิงว่านผัดหมูกับพริกเขียวเขาลืมไปเลยว่าเขายังถ่ายทอดสดอยู่โดยพูดว่าวันนี้ข้ามบรอกโคลีกันเถอะเก็บไว้ในตู้เย็น กั้งรสเผ็ดที่เพิ่งออกมาจากหม้อส่งกลิ่นหอมอันไม่อาจต้านทานได้ทำให้ปิงว่านอยากกินคำหนึ่งแต่เขายุ่งกับการทำอาหารเกินกว่าจะใส่ใจ เขาพูดกับฟางเย่ว่าที่รักคุณช่วยปอกกั้งให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากจะลองชิมดู อ้าปากของคุณฟางเย่ปอกเปลือกหนึ่งอันแล้วป้อนให้เขาทันทีตามด้วยอีก 2-3 อัน โอ้พระเจ้า เสียงของปิงว่านมีเสน่ห์มากเขาลืมไปแล้วหรือว่าเขายังถ่ายทอดสดอยู่ ปิงว่านเป็นอัจฉริยะใครสามารถต้านทานน้ำเสียงที่ใกล้ชิดและอ่อนหวานแต่จริงใจได้ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฟางเย่จะตามใจเขา แม้แต่ฉันซึ่งเป็นผู้หญิงก็ยังเทียบเขาไม่ได้ฉันหวังว่าฉันจะมีเสน่ห์ถึงตายของแม็กซ์ ฉันก็อยากได้ผู้ชายที่น่ารักแบบนี้เหมือนกัน พวกเขาดูหวานมากอยู่แล้วใน The Culinary God Has Arrival แต่นอกจอพวกเขาหวานกว่า100 เท่า ฉันก็อยากกินกั้งเหมือนกันแถมยังมีคนเลี้ยงด้วย ฉันสมควรได้รับสิ่งนี้หรือไม่มีเสน่ห์เหมือนปิงว่านได้ไหมฉันไม่ฉันสมควรที่จะร้องให้กับมะนาวเปรี้ยวของฉัน พิสูจน์น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของปิงว่านเกิดจากการปรนเปรอของฟางเย่อย่างแน่นอน 55ยืนยันแล้วฉันเห็นมันแล้วยังจับภาพหน้าจอไว้ด้วย หลังจากเพลิดเพลินกับกั้งฟิชรสเผ็ดร้อนหลายชิ้นแล้วปิงว่านอก็ตบริมฝีปากของเขาอย่างพึงพอใจ ครู่ต่อมาจู่ๆเขาก็จำได้ว่าเขายังคงออกอากาศอยู่ ไม่นะมรสุมแห่งความรักเขาจะลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร ปิงว่านจู่ๆก็มองไปทางซ้ายด้านบน มีอะไรผิดปกติถามฟางเย่ ปิงว่านวางโทรศัพท์ของเขาไว้บนตู้จากมุมมองของฟางเย่มันถูกบดบังไว้ด้านหลังผนังตู้ไม้เนื้อแข็งทำให้มองไม่เห็น ปิงว่านทำหน้าตาบูดบึ้งราวกับปวดฟันจึงปิดเตาผมลืมไปว่าผมยังสตรีมอยู่ พูดจบเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้ความคิดเห็นทั้งหมดชัดเจนเกินไป พนักงานส่งของหยุดกินไม่งั้นคุณจะอ้วน55สตรีมเมอร์เซ็กซี่น้ำหนักขึ้นแบบสด คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเป็นดาวแห่งการทำอาหารคุณควรจะทำอาหารนะไม่ใช่ทำมุกบัง 555 ปิงว่านลืมไปเลยว่าเขากำลังสตรีมอยู่ จำนวนผู้ชมที่มุมขวาบนของหน้าจอสตรีมสดมีมากกว่า 5,000 คนและยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำไมคนดูเยอะจัง ปิงว่านตระหนักว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งมีผู้ชมเข้าร่วมมากขึ้นพวกเขาจำเขาได้และหลายคนวิจารณ์เรื่องน้ำหนักของเขา เขาอุทานว่า ฉันไม่ได้น้ำหนักขึ้นถ้ายังบอกว่าอ้วนขึ้นฉันจะโกรธนะ ผู้ชมคิดว่าเขาล้อเล่นและความคิดเห็นก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น ใช่แล้วคุณน้ำหนักไม่ขึ้นเลยคุณเพิ่งจะอวบอ้วน เอาล่ะ เอาล่ะ เราเข้าใจแล้วคุณไม่ได้รับเงิน1 ปอนด์ไม่เลย55 ปิงว่านที่รักของเราอ้วนหรือเปล่า มันคือศูนย์รวมทักษะการทำอาหารของเชฟปิงว่านและความรักอันไร้ขอบเขตจาก CEO ฟางเย่ อุ๊ย ฉันหมายถึงบนดวงจันทร์ที่รักของเราอิโมจิหน้าสุนัข โอเคมูลเราจะหยุดล้อเล่นแล้วอิโมจิปิดปากหัวเราะ ปิงว่านขมวดคิ้วรู้สึกรำคาญเล็กน้อยกับแฟนๆที่ซุกซนเหล่านี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เขายื่นโทรศัพท์ให้ฟางเย่แล้วพูดว่า ดูสิ พวกเขาบอกว่าผมน้ำหนักขึ้นจริงๆเหรอ แม้ว่าเขาจะคอยติดตามน้ำหนักของเขาในระหว่างตั้งครรภ์และเพิ่มขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ยากที่จะสังเกตเห็นในกระจกทุกวันในความคิดของปิงว่านไม่ใช่ว่าเขาน้ำหนักเพิ่มขึ้นลูกชายของเขากำลังเติบโตต่างหาก ไม่ใช่ว่าเขาอ้วนขึ้นเด็กน้อยเริ่มโตขึ้น เมื่อเลื่อนดูความคิดเห็นฟางเย่ตอบอย่างอดทนว่า เขาน้ำหนักเขาไม่เพิ่มขึ้น ผู้ชมมองเห็นการจ้องมองที่ลึกล้ำและเข้มงวดของฟางเย่และรู้สึกหนาวสั่นอย่างกระทันหันราวกับว่าพวกเขาได้รับการเตือนอย่างเงียบๆ เขาไม่อ้วน เทพแห่งการทำอาหารของเราจะอ้วนได้ยังไง มันต้องเป็นความผิดของโทรศัพท์แน่ๆ กล้องขยะทำให้เทพแห่งการทำอาหารของเราดูอวบอ้วน ขออภัย CEO ฟางเย่พิมพ์ผิด ตำหนิการแก้ไขอัตโนมัติ สำหรับบันทึกบัญชีของฉันถูกแฮ็กก่อนหน้านี้ ความคิดเห็นก่อนหน้านี้ไม่ใช่ของฉัน กระแสความคิดเห็นเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วโดยชาวเน็ตต่างหาข้อแก้ตัวต่างๆมากมายแม้ว่ายังมีผู้กล้าบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นก็ตาม แม้ว่า CEO ฟังเย่จะสวมแว่นตาสีกุหลาบอันทรงพลังของคุณเราก็ไม่ควรบิดเบือนความจริง ฉันเคยปะทะกับมหาเศรษฐีแห่งเมืองเจียงฉันเกือบจะอยู่ในหลีกของเขาแล้วหลังจากสรุปได้ บัดดี้ไม่ควรพูดแบบนั้นลบมันออกไปดีกว่า ถ้าฉันไม่ลบมันล่ะ มาแบนบัญชีของฉันหน้าด้าน Meeting Life อยู่ภายใต้กลุ่มเจียงกรุ๊ป CEO ฟังเย่เป็นประธานของเจียงกรุ๊ปคิดว่าเขาห้ามคุณไม่ได้เหรอ อะไรนะ ฉันขอโทษ CEO ฟังเย่กรุณายกโทษให้ฉันล้มลงบนเขาแล้ว ลาก่อนดาบหากคุณต้องการอะไรในชีวิตหลังความตายโปรดแจ้งให้เราทราบในความฝันเราจะรวบรวมเงินเพื่อส่งให้คุณ ไม่ฟังคำแนะนำของผู้เฒ่าทีนี้ลองดูผลลัพธ์ที่เย็นชาสิ คนหนุ่มสาวมักจะโต้คลื่นและดูสิพวกเขาจมน้ำตายแล้ว ฟางเย่ยื่นโทรศัพท์ให้ปิงว่านทำให้เขามั่นใจว่าคุณไม่ได้น้ำหนักขึ้นคุณมีน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพที่ดีที่สุด ผมจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปปิงว่านหยิบโทรศัพท์เพื่อยุติการถ่ายทอดสด ปิงว่านฉันขอโทษโปรดอย่าหยุดกระแสเลย ก่อนที่ผู้ชมจะพิมพ์คำวิงวอนได้พวกเขาก็ถูกบังคับให้ออกจากสตรีมไปแล้ว ปิงว่านเก็บโทรศัพท์ของเขาไว้แล้วมากินข้าวกันเถอะ ฟางเย่กอดเขาประสานหน้าและก้มลงเล็กน้อยคุณไม่อารมณ์เสียเหรอ เมื่อเห็นความกังวลของฟางเย่ความรำคาญใดๆที่ปิงว่านก็รู้สึกหมดไปเขายืนเขย่งเท้าจูบฟางเย่และยิ้มไม่จริงแค่หงุดหงิดที่พวกเขาบอกว่าผมน้ำหนักขึ้นมันยากที่จะเปิดเผยความจริง ฟางเย่รู้สึกผิดอย่างมากเขาค่อนข้างเสียใจที่ปล่อยให้ปิงว่านมีลูกทำให้เขามีความเครียดเกินควร ฟางเย่กระชับอ้อมกอดของเขาแล้วสัญญาว่า แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวฉันจะไม่ทำให้คุณผ่านเรื่องนี้อีกครั้ง ปิงว่านรีบแสดงละครเพื่อแสดงความรักมากขึ้นตราบใดที่คุณทราบถึงความยากลำบากของผมคุณควรเอาใจผมให้มากขึ้นรักผมและอย่าตำหนิผม ฟางเย่โต้กลับฉันเคยตำหนิคุณเมื่อไหร่ หลายครั้งจำตอนที่ผมบอกว่าอยากไปเที่ยวได้ไหมคุณบอกให้ผมนอนแล้วฝันถึงมันแล้วตอนที่ผมอยากเรียนขับรถคุณล้อเล่นว่าผมโชคดีที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถปิงว่านเล่าแกล้งทำเป็นไม่พอใจ ฟังดูเหมือนคุณเป็นคนที่มีความแค้นและคิดว่าถ้าไม่มีฉันคุณจะเป็นโสดตลอดไปด้วยอารมณ์แบบนั้นการยักย้ายอย่างขี้เล่นของปิงว่านนั้นไม่มีใครเทียบได้ ฟางเย่เล่นตลกให้เขาเงียบโดยวางนิ้วบนริมฝีปากของเขาดูเหมือนคุณจะเป็นคนขี้งอนที่นี่ใช่ไหม ไม่ควรปล่อยตัวมากเกินไปมันมีแต่นำไปสู่อารมณ์ฉุนเฉียวมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าฟางเย่จะพูดอย่างรุนแรงแต่เสียงของเขาก็หยดด้วยความอ่อนโยน ปิงว่านยิ้มและโอบแขนรอบเอวของฟางเย่ ผมเป็นอย่างนี้มาตลอดคุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่วันแรก ความใกล้ชิดของปิงว่านกระทบกระเทือนเขากระตุ้นความรู้สึกของฟางเย่ทำให้ใจเขาละลาย ฟางเย่ตบหัวปิงว่านอย่างเสน่หาและกระซิบด้วยเสียงหัวเราะเบาๆที่รักของฉัน ริมฝีปากของปิงว่านโค้งงออย่างควบคุมไม่ได้ผู้ชายต้องการการฝึกฝนอย่างแท้จริงในตอนแรกฟางเย่ลังเลที่จะเรียกเขาด้วยความรักแต่ตอนนี้เขามีชื่อเล่นมากมายให้เขาแล้ว หากไม่ใช่เพราะสภาพร่างกายในปัจจุบันของเขาปิงว่านคงจะเข้าร่วมในการต่อสู้ที่เร่าร้อนกับฟางเย่โดยทันที จบตอนที่ 84